กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Wild Castle กันนั่นเองนะผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว Tower Defense นั่นเองนะท่านผู้ชมคือแนว Tower Defense เนี่ยชื่อมันก็บอกตรงๆนะว่าป้องกันฐานนั่นเองนะท่านผู้ชมก็คือตามระหว่างที่เราเล่นเนี่ยก็จะมีพวก monster นะครับผม จะมาทำลายป้อมตรงกลางเห็นไหมท่านผู้ชมแล้วก็จะมี สิ่งที่เราต้องป้องกันก็คือนี่ฮะมันก็จะมีพวกเรา นักเวทมาช่วยป้องกันอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองไปกดเล่นกันเลยดีกว่าโอเคต่อสู้ฮะขบวนที่1กดที่ฮีโร่เพื่อใช้ skill ฮะ จึบ นี่ครับผมเกมประมาณนี้นะ โอเคแต่ที่ฮีโร่ความสามารถจะแตกต่างกันโอเค โอเคฮะสามารถกดเร่งความเร็วได้นะโอเค เร่งฮะ โอ้ว้าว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 เรียบร้อยเลเวลเพิ่ม1แต้มอัพพรสวรรค์ แล้วก็มีอะไรเนี่ยอัปเกรดพลธนูฮะ โอเค อ๋อนี่ฮะมันจะเป็นพลธนูด้านหลังนะผู้ชมเห็นไหม อัพอ่ะเดี๋ยวอัพอีกแล้วอันละกันแล้วก็มีน้ำยาอะไรด้วยเนี่ย เหมือนเป็นแต้มอะไรสักอย่างนะ มี MP อันนี้อะไรอ่ะ ฟื้นฟูมานา เอาอันนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมกดอัพไป โอเคแล้วไงยังไงอ่ะ เราก็ต้องเล่นไปกดต่อสู้ไปใช่ไหมโอเค มา เสร็จแล้วเราคราวนี้เราลองเปลี่ยนมาเป็นยิงไหมยิงแล้วกัน เปิ้ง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 โอ้ ไอ้ส่วน skill ตัวนี้เป็นการยิงเหมือนอันนั้นขีปนาวุธนะท่านผู้ชม เรียบร้อยให้ชนะศึกแล้วก็อัปเกรดฐานฮะ ได้อันนี้เป็นป้อม หอคอยฮะเป็นหอคอยซึ่งตังเรายังไม่พอนะ ตังคือเราต้องใช้ 1,000 เพื่อซื้อปืนใหญ่นะฮะ โอเคงั้นเราได้ต่อสำหรับตัวเกมก็น่าจะมีประมาณนี้นะท่านผู้ชมคือการอัปเกรดฐานเป็นแบบ Tower Defense แบบ อัปเกรดไปเรื่อยๆให้เราแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะสำหรับเกมนี้ ไม่ใช้เน็ตในการเล่นก็ได้นะหรือใช้เน็ตในการเล่นก็ได้นะแล้วแต่เลยฮะ เกมนี้ไม่มีโฆษณานะท่านผู้ชมหรือไม่ยกเว้นแต่เราจะดูโฆษณาเพื่อได้ตังค์นะฮะ มาเราคราวนี้เราใช้เป็นพลทหารเหมือนเดิมฮะเฮ้ยเสร็จแล้วเป็น ใช้เป็นพ่อมดแล้วกันผมไม่รู้เหมือนกันนะพ่อมดจะใช้ skill อะไรกดเพื่อไล่โอ้โหวงใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคไล่ฮะ เปิ้ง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 อ๋อพ่อมดเป็นตัว slow ฮะ เฮ้ยฐานป้อมป้อมป้อม พายศึกแพ้เลยบางขบวนทัพก็อาจจะยับมากอัปเกรดแล้วลองใหม่ โอเค งั้นเดี๋ยวผมว่าไอ้นี่สำคัญมากนะฟื้นฟู mana เนี่ยเราต้องอัพอีกว่า คือ mana เนี่ยก็น่าจะเป็นอันนี้นะท่านผู้ชม MP เนี่ย ก็คือมัน มีผลกับพวกนี้ด้วยนะเห็น นี่ครับผมไอ้ตัวนี้มันใช้40 mana นะคือ mana เรามีแค่60อะ แล้วคือมันก็ต้องช่วยผลิตให้เร็วขึ้นผมก็เลยจะอัพเป็นนั้นแล้วกันนะ ส่วนนี้ไม่น่าจะได้ใช้อะไรอะอัพพลธนูแล้วกันนะ โอเคไปต่อสู้อีกรอบฮะ ร้อยสู้สู้ผมว่าพ่อมดเมื่อกี้มันไม่เหมาะในการสู้เว้ย เพราะพ่อมดมัน skill มันเป็น skill หมู่อ่ะมันไม่น่าจะเหมาะนะ โอเคเดี๋ยวคราวนี้เรา เรียกพลทหารฮะ เรียบร้อยเราก็ใช้ปืนนี้ยิงด้วย โอเคน่าจะชนะนะ อะ อย่าเพิ่งท้อลองอัปเกรดพลธนูดูสิ โอเคกูจะไม่ท้อแล้วกันนะ เอาเป็นนี่แล้วกัน damage แล้วกันพลธนูจะได้ยิงแรงๆ โอเคเล่นอีกรอบนึงท่านผู้ชม มา โอเค ยิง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 โอเคยิงปึ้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 งโอเคสวย เสร็จแล้วก็เรียกไอ้นี่ฮะ เรียกพลทหารมาออกต่อสู้หน่อย โอเคช่วยยิงยิงเร็ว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 โอเคสวยฮะ คือถ้าเกิดเราวางแผนเก่งเนี่ยตามจริงผมไม่ต้องอัปเกรดผมก็อาจจะชนะได้เลยนะนี่มีเรื่องอะไรจัดอันดับแล้วนะท่านผู้ชม ดูสิ อ๋อมีเปลี่ยนชื่อด้วย โอเคงั้นเราไม่เปลี่ยนแล้วกัน ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยอันดับที่200,000เลยเหรอ200,000กว่านะฮะอยู่ขบวนที่3เดี๋ยวเราลองไปดูอันดับ1ดิ ฮะ แล้วกันนะท่านผู้ชมผมตาฝาดหรือเปล่า ใครได้บอกผมทีว่าผมตาฝาดหรือเปล่า ไอ้ที่มันเล่นไปกี่ขบวนเนี่ยล้านหรือแสนล้านหรือ10 ล้านวะ10 ล้าน มันเล่นไปถึงขบวนที่10 ล้านท่านผู้ชม บ้า คือคนอื่นหลักแสนนี่ก็พอไปไม่ได้นะฮะ แต่ส่วนไอ้1กับ2เนี่ยมันทำไมมันสกอร์มัน เยอะขนาดนั้นนะคือมันโดดไปหลักล้านเลยอะไอ้ที่10 ล้าน ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าเขาเล่นยังไงนะ <laughs> เล่นแบบโหดเกิน โอเค ส่วนเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยฮะอัปเกรดไอ้นี่ต่อ โอเค ส่วนตังเราก็ยังมีตังไม่พอนะฮะ งั้นเราอัปเกรดนี่กันเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยว่ะ โอเคอัปเกรดต่อสู้ต่อฮะ โอเคเราเปิด อ๋อผมว่าแล้วทำไมไอ้พวกศัตรูมันเดินมาเร็ว ไอ้พวก monster มันเดินมาเร็วเพราะผมเปิดคูณ2ไว้นี่ว่ะ ลืมไปเลยโอเคฮะได้แต้มพลสวรรค์มาเพิ่มฮะ ยิงฮะเปิ้ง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 สวย โอเคตอนนี้ผมเวล6แล้วนะท่านผู้ชมเรียบร้อยพอเราเล่นเสร็จก็จะได้ขบวนมาเพิ่มนะโห เฮ้ยมีโฆษณาให้ดูอะเราจะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูโฆษณาท่านผู้ชมตังผมยังอยู่เท่าเดิมนะเมื่อกี้ตังมี100ฮะคือเมื่อกี้ผมเล่นดาบไงมันก็เลยแบบได้ตังค์มา1,500นะไวเหมือนกันฮะมา <laughs> พอเราไม่ตังค์1,500เราซื้ออะไรดีอะ มีนักเวทสายเพลิงฮะ เสร็จแล้วก็โอ้ โห คือตัวละครฮีโร่ตัวละครแม่งเยอะมากเลยนะ โอ้อันนี้แพงสุดฮะ อ๋อสามารถดู skill ได้นะว่าพวกนี้ทำอะไรได้ฮะ อันนี้ทำอะไรได้วะคิรี ทูตสวรรค์ชั้นสูง เรียก4ทหารนักรบ ทูตสวรรค์ ซึ่งจะสร้าง damage 150 เอ้ย 150% เป็นเวลา 20 นาที เอ้ย วินาทีฮะ อันเนี้ยที่ผมใช้อยู่ อัญเชิญพลหอก 5 ตัว ซึ่งทำ damage 100% เป็นเวลา 20 วิ โอ้มันเป็นเหมือนแนวแบบเรียกกำลังเสริมหรือประมาณนั้นนะท่านผู้ชม มีการเลื่อนขั้นด้วย อ๋อ ตอนนี้ อ๋อ การเลื่อนขั้นมันใช้อันนั้นว่ะ งั้นเดี๋ยวผมใช้เป็น นี่อ่ะ อันนี้ก็ดีนะ อันไหนเดีย เอาไปได้นี่แล้วกันนะ จอมเวทแล้วกัน ไอ้นี่อัญเชิญ 15 สายฟ้า แต่ละเส้นทำ damage 100% นะท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยฮะ ซื้อเรียบร้อยฮะ เฮ้ย ทำไมผมมาซื้อป้อมวะ ไม่เป็นไร งั้นเราก็อัปเกรด โอเค กดเล่น เอามานามาอีกรอบนึงนะฮะ ไป กดต่อสู้อีกสักรอบฮะ เรียบร้อยครับผม monster มาแล้ว ชุบปกปังด้วยนะ เฮ้ย เสียงกูเป็นอะไรเนี่ย โอเค รอฮะ รอฮะ เดี๋ยวผมลองดูหน่อยดิ ว่าไอ้นี่ทำอะไรได้ โอเค กดเพื่อไล่ สวาลูโด จริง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 โอ้โห โคตรแรง สายฟ้าแรงมาก ว้าว เฮ้ย ตอนนี้เจอบอส บอสอะไรอะ บอสฟัน วัดเดอะ บอสอะไรมาเนี่ย โอเค มันมาแล้ว ยิง ขีปนาวุธ โอเค สวย เฮ้ย มันจะมาถึงแล้ว มันจะมาถึงแล้ว โอเค โอ้ มานาไม่พอ โอเค ชนะศึก โอ้โห เกือบแพ้ท่านผู้ชม อะไรอะ ปราสาทของคุณจะดึงดูดชาวเมือง โอเค เหมืองทอง อ๋อ เกมนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะท่านผู้ชม มีการสร้างพวกในเมืองด้วยนะ โอเค อันนี้ทำอะไรอะ คนงาน กดนี่เพื่อสร้างคนงานฮะ จ้างคนงาน โอเค ทำอะไรได้อะ อ๋อ เป็นการเหมือนจ้างคนงานเพื่อมาเก็บตังค์ให้เรา ท่านผู้ชมดูเงินข้างบนนะ มันจะขึ้นทีละ5นะ ก็คือตอนนี้เรามีแค่คนเดียวไง มันก็เลยได้รายได้ประมาณ 45 นาที เอ้ย 45 บาทต่อนาทีนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ก็คือเฉลี่ยก็ประมาณ นาทีนึงมันก็เกือบ โอ้โห มันทำงานหนักอยู่นะไอเนี่ย <laughs> ประมาณ2วิก็จะได้ประมาณ5เหรียญนะ ประมาณนี้นะ โอเค มีรับลบซ้ำด้วย อันนี้เป็นร้านค้านะ ส่วนใหญ่ร้านค้าก็ไม่มีอะไรให้ซื้อนะ ส่วนใหญ่เป็นแนวแบบต้องเติมเงินอย่างเดียวเลยนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็เล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะ สร้างนี่พลธนูอะ โอเค มาครับผมมาขบวนที่6อะนะ นี่ผมซอมบี้หิวโหยกำลังมา เรียบร้อย โอ้ยกอบบินมาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวขอยิง RPG หน่อยละกันปึ้ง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 สวย ยิงธนูเข้าไปเพื่อพลทหาร โอเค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  มันกำลังมาเดี๋ยวเราสร้างพล ลบไปหน่วยกิกกี้ฮะ นี่ครับผมหน่วยกิกกี้ผม แทง แทงโอเคเรียกสายฟ้า จึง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 สวย ว้าวโอเคโอ้โหมีให้เงินมีให้กดรับเงินอีกแล้ววะ เฮ้ย มา เดี๋ยวเราอัปเกรดนี่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ มายังไม่มีตังค์พอเลยวะอัปเกรดนี่หน่อยแล้วกันโอ้เป็นการเพิ่มเลื่อนฮะ มา สู้อีก โอเค ยิง ยิงเข้าไป RPG เติ้งโหเลื่อนมันไม่ค่อยตายเลยวะ มันเริ่มถึกกันแล้วอะ เฮ้ยพลธนูอะไรมาใหม่อะ โอเค slow หน่อย slow ฮะเปิ้ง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 สวย โอเค เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฐานกูจะแตก เฮ้ยไม่นะไม่นะอย่า เกือบแพ้ท่านผู้ชม โอเคงั้นเอาเป็นว่าผมเกมนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบเกมนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะ